วัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมาชวนเพื่อนๆ เรียนรู้กลไกในระบบสุขภาวะทางจิตเพื่อสังคมไทยไร้ความรุนแรงค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าสุขภาวะทางจิตกันนะคะ ว่าคืออะไร สภาวะทางจิตใจของบุคคล อันเป็นภาวะทางจิตที่ดี มีความสุข มีความพึงพอใจในการใช้ชีวิตตนเอง ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการที่บุคคลมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่จำกัดเฉพาะเรื่องการไม่เจ็บป่วย หรือไม่เป็นโรคทางจิตเวชนะคะ สามารถจัดการความรู้สึกทั้งทางบวกและทางลบได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้คือคำจำกัดความที่ได้กล่าวไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าสาระสำคัญประกอบกรอบนะคะ ทิศทางนโยบายมีอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ คือระบบสุขภาวะทางจิตที่ประกอบไปด้วยกลไกในระดับต่างๆที่เชื่อมโยงกันนะคะ โดยกลไกแรกค่ะ เป็นกลไกบ้านที่ขับเคลื่อนด้วยครอบครัว อย่างที่บอกไปบ้านนะคะ คือครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนค่ะ ด้วยความรู้ทักษะตามแนวทางจิตวิทยาเชิงบวกค่ะ และมาต่อกันที่ส่วนที่2ค่ะ เป็นกลไกในด้านของชุมชนและสังคม จะเห็นว่าภาพใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงสถานศึกษาแล้วก็สถานประกอบการที่ขับเคลื่อนด้วยผู้ที่มีความรู้นะคะ และก็ประสบการณ์ในสาขาต่างๆค่ะ อันดับที่3นะคะ คือกลไกนโยบายและก็กฎหมายค่ะ ทั้งในระดับชาติและก็ท้องถิ่นที่มีลักษณะเชื่อมโยงนะคะ สอดประสานเน้นนะคะ การมีส่วนร่วมและก็เอื้อในการทำงานอย่างเป็นกับกลไกอื่นๆค่ะ และ4นะคะ เป็นกลไกทางการบริการสุขภาพทางจิต เหมือนเดิมค่ะ ทั้งในระดับชาติแล้วก็ท้องถิ่นนะคะ ขับเคลื่อนโดยบุคลากรค่ะ องค์กร บริการและนวัตกรรมตามแนวทางจิตเวช สำหรับส่วนที่ 2-6 นี้นะคะ เรามาดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ส่วนที่2ค่ะ เป็นการพัฒนานวัตกรรมการสื่อสาร สร้างเสริมสุขภาพจิตที่เข้าถึงประชากรทุกกลุ่มนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เปิดโอกาสในการให้มีส่วนร่วมค่ะ เน้นความเห็นอกเห็นใจ ไม่ผลิตซ้ำ และก็ไม่เพิกเฉยต่อความรุนแรงค่ะ ตลอดจนมุ่งลดเรื่องของอคติหรือไบแอสนะคะ แล้วก็การที่ตรีตาค่ะ 3 ค่ะ พัฒนาวิธีคิดแล้วก็วิธีในการค้นหาค่ะ ทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็จะทำข้อมูลพื้นฐานหรือลักษณะสำคัญทางสุขภาวะทางจิตของประชากรกลุ่มต่างๆค่ะ ที่มีลักษณะแตกต่างกัน ตลอดจนปัจจัยแล้วก็ระดับความเสี่ยงด้วยค่ะ เพื่อที่จะนำมาสู่สิ่งนี้ค่ะ ก็คือการออกแบบระบบมาตรการแนวปฏิบัติ และก็วัฒนธรรมการส่งเสริมและก็ดูแลสุขภาพจิตเชิงรุกนะคะ บนพื้นฐานความแตกต่าง และก็ปัจจัยเหล่านั้นนะคะ ในองค์กรและสถานที่ต่างๆ ไม่ใช่แค่ภาครัฐนะคะ แต่ส่วนนี้เรายังรวมไปถึงภาคเอกชนด้วย และต่อมาเลยค่ะ ข้อที่ 4 ของเราต้องมีมาตรการเฉพาะกลุ่มค่ะ ประชากรแล้วก็มีโอกาสหรือว่าแนวโน้มใกล้ชิดกับความรุนแรง แล้วก็ความเสี่ยงทางสุขภาพจิต หรือประชากรนะคะที่มีสภาวะเปราะบางค่ะ ในส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนย่อยด้วยกัน ที่เกี่ยวข้องกับสภาวะเปราะบางนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือเรื่องของลงทุนให้คุ้มค่ากับโครงสร้างสังคมและก็สภาพแวดล้อมสำหรับกลุ่มประชากรเด็กและเยาวชนเป็นพิเศษเลยค่ะ และส่วนต่อมานะคะ ก็คือการสร้างเสริมสุขภาพจิต และการเยียวยาบาดแผลทางใจค่ะ ในกลุ่มของประชากรที่มีความเปราะบางนะคะ และข้อที่ 5 ก็คือการยกระดับและก็เสริมพลังกลไก ประสานและขับเคลื่อนในระดับชาติ และก็ระดับพื้นที่ที่มีอยู่ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ข้อที่ 6 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริม และพัฒนาการฝึกทักษะและความรู้รอบด้านที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะผ่านหลักสูตรการศึกษาเลยค่ะ ระบบการทำงานก็ได้ แล้วก็การเรียนรู้แบบตลอดชีวิตหรือว่า lifelong learning เพื่อให้ระบบทางสุขภาวะทางจิตเนี่ยทำเสมือนหน้าที่เสมือนตาข่ายอะค่ะ ได้รองรับแล้วก็ดูแลจิตใจของคน ไม่ให้ร่วงหล่นจนถึงจุดที่เกินจะเยียวยาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับทั้ง 6 ทิศทางนโยบาย 6 ประการนี้นะคะ เพื่อนเชื่อเลยค่ะว่านโยบายเหล่านี้จะสามารถที่จะสร้างให้ Impact เกิด Impact ขึ้นจริงได้ในสังคมค่ะ